วันนี้มีงานพิเศษอะเราจะต้องรีบออกไปรู้หรือเปล่าอะพี่เอก
หมายถึงงานที่เราไปที่ร้านซ่อมรถนั่นเหรอ
ใช่แล้ววันนี้ที่ร้านซ่อมรถอะเขามีงานเยอะมากเลยอะขอบอก
เฮ้ยหิวแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่เอกไปซื้อขนมมากินก่อนได้เปล่า
ฮะพี่เอกจะไปซื้อขนมงั้นเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวไปซื้อขนมที่ร้านตรงเนี้ย
แล้วโบกับปุ๊กปิ๊กทำอะไรอยู่อะ
ฉันกำลังเล่นน้ำสบายใจอากาศมันร้อน
อืมจะว่าไปวันนี้อากาศร้อนจริงๆอะนะงั้นเอาอย่างนี้พี่เอกซื้อน้ำผลไม้มาฝากพี่ฝนด้วยนะ
เอาอย่างนั้นก็ได้เดี๋ยวพี่เอกเอารถพี่ฝนไปซื้อของนะ
ฮะรถพี่ฝนเหรอ
ก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง
อ๋อก็ได้ก็ได้
งั้นเดี๋ยวพี่เอกมานะรอแป๊บหนึ่งทุกคนฮึบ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  เอาละวันนี้จะต้องไปเป็นช่างซ่อมรถเป็นงานพิเศษเพิ่มเติมหารายได้ เดี๋ยวขับรถไปแป๊บเดียวนะนะอีกอย่างรถพี่ฝนก็แปลกๆแฮะ เฮ้ยเดี๋ยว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  ทำไมมันเลี้ยวไม่ค่อยจะไป เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเบรกเออเออ แย่แล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเบรกไม่อยู่อ่ะ
มีใครเป็นอะไรข้างหน้าหรือเปล่าคะ
เออไม่เป็นไรครับคือคือคือรถรถรถมันเบรกไม่อยู่อ่ะ
ถังขยะเป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวผมถอยออกมาดูให้นะ โอ้โห ดีนะเนี่ย ถังขยะไม่เป็นอะไรอ่ะ
ถังขยะปลอดภัยดีใช่ไหมคะ
โอ้แย่แล้ว แย่แล้วรถพี่ฝนบุบเลย ทำยังไงดีล่ะเนี่ย เอองั้นรีบซื้อของ ขอขอซื้อของซื้อเยอะๆเลยนะครับ
เออคือว่าเมื่อกี้ถังขยะเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเป็นรอยนิดนึงครับผมลองลูบๆดูแล้วผมขอซื้อน้ำผลไม้น้ำชาขนมข้าวปั้นซื้อหมดเลย
อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะถังขยะไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วล่ะค่ะ
เออขอบคุณนะครับเอ้ยแย่แล้วทำยังไงดีเนี่ยกลับไปพี่ฝนต้องว่าแน่เลยโอ้ย ทำไมมันเลี้ยวไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ยถอยก่อนอึ๊บอึ๊บเอ้า
โอ้โหขับรถให้มันดีๆหน่อยสิ
ขอโทษครับคุณลุงเอ้ยทำไมมันเลี้ยวไม่ไปเลี้ยวเลี้ยวถอยดิถอยเออทำไมเนี่ย รถเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อย่ามาจอดขวางถนนได้หรือเปล่าปีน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 
โอ้ย
เออโอ้โหอะไรกันของนายมาจอดขวางทางฉันทำไม
ขอโทษครับคือผมผมผมเหยียบคันเร่งแล้วมันไม่ไปอ่ะ
ขับออกไปได้แล้วฉันจะรีบไปส่งของ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถอยรถก่อนฮึบฮึบฮึบเอาได้แล้วนี่ตกลงรถเป็นอะไรเนี่ย ทำไงดีอ่ะเออแย่แน่เลยคราวนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อนโอ้โหเริ่มเลี้ยวไม่ค่อยจะไปแล้วอ่ะ สงสัยรถจะเก่าเกินไปแล้วมั้งเนี่ย ไม่ได้ซ่อมบำรุงมาเป็นปีแล้วด้วย เออ พี่ฝน
เมื่อไหร่พี่เอกเขาจะมาสักทีอ่ะปุ๊กปิ๊ก
เออมาแล้ว
อ่ะมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อคอกำลังแห้งเลยขอน้ำผลไม้หน่อยได้หรือเปล่าอ่ะ
อ่านี่เลยพี่เอกซื้อมาเยอะมากเลยนะเนี่ย
จริงเหรอซื้ออะไรมามั่งอ่ะ
มีช็อกโกแลตด้วย
จริงอ่ะ
ใช่เป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่เหรอ
นี่เอาน้ำไปก่อน
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่มีที่ไหนเราปะโถ
ไม่รู้นี่ไง
อ๋อโอ้จริงด้วยมีด้วยแฮะงั้นไม่เกรงใจกินละนะงำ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 ว่าอะไรอ่ะ
เออ คือว่า มีเรื่องจะบอกเล็กน้อย
เรื่องอะไรอ่ะ
เออรถอ่ะ
รถเหรอ
เออ
รถเป็นอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันบังคับไม่ค่อยได้
แล้วไงต่อ
ก็เลยชนไปชนมา
โอ้โหรถเบี้ยวเลยอ่ะ
เออ ขอโทษ
โอ้ล้อดุ้งขนาดนี้ไหนๆขอดูเครื่องหน่อยอ๋อแย่จริงสตาร์ทไม่ติดด้วย
เออ มัน มันต้องบิดตรงนี้ก่อนแล้วถึงจะสตาร์ทได้อะ
โอ้แล้วจะทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเอามาซ่อมที่ร้านนะ
โอ้รถเบี้ยวไปหมดโอ้โหบังคับไม่ได้ด้วย
หักพวงมาลัยดีๆ
โอ้เอ้ยโอ้โหรถค่อยๆกลับคืนสู่สภาพเดิมแล้วเออคือว่าพี่คะวันนี้เราคงทำงานพิเศษไม่ได้แล้วอะค่ะ
เอ้าทำไมล่ะครับ
รถเสีย
รถเสียเอาแล้วน่าจะเปลี่ยนสีรถเหรอ
ใช่แล้วพอเปลี่ยนสีรถเสร็จปุ๊บขอกลับบ้านก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ
เอางั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำงานพิเศษด้วยนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้ขอหยุดหนึ่งวันก็แล้วกันจะว่าไปสีชมพูก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ปกติก็สีชมพูอยู่แล้วนี่นา
แต่ว่าสีชมพูเมื่อกี้มันเก่านี่นา
แหม มันก็ต่างกันแค่นิดเดียวเองนะ ชมพูกับชมพูเนี่ย
มันต่างกันเยอะมากเลยเพราะว่าอันนี้สีสดสดอะ
ฉันว่าพี่เอกเตรียมตัวเสียตังค์เยอะๆได้เลย
ทำไมอะปุ๊กปิ๊ก
มาแนวนี้พี่ฝนต้องทำอะไรอีกแล้ว
แหมทำเป็นรู้ดีงั้นเอาเป็นว่าฉันขอเปลี่ยนสีรถในเมืองให้กลายเป็นสีชมพูแบบนี้เลยได้หรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนครั้งที่แล้วพี่เอกเปลี่ยนช็อกโกแลตไปไหม
<laughs> ขอพี่ฝนเปลี่ยนมั่ง
ฮะ แล้วจะเปลี่ยนคันไหนมั่งล่ะเนี่ย
เปลี่ยนคันทุกคันเลยก็แล้วกันในเมืองอะ
ทุกคันเลยเหรอ
โดยเฉพาะคันที่เก่าๆอะ
คันที่เก่ามีของใครมั่งอะคันที่เก่าๆอะ
โอ้มีหลายคันเลยอะคันเก่ามีเยอะมากๆเลยเริ่มต้นจากคันนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะ
ไปไหนเนี่ยพี่ฝน
นี่ไงมาที่ร้านสะดวกซื้อเดี๋ยวลุงไม่รู้อ่ะเขาก็จะขับผ่านมา
อ๋อ แต่ว่า
แต่ว่าอะไรอ่ะ
มาแล้วอะ
เฮ้ยจอดสิจอดอ้าวจอดแล้วนี่ไงเออเออลุงไม่รู้
เขาน่าจะมีประสบการณ์จากครั้งที่แล้ว
โอ้โห ขับผ่านไปเฉยเลยแล้วแถมขับเร็วด้วยนะเนี่ย
เออเขาเห็นพี่เอกพี่ฝนมายืนเนี่ยแสดงว่าต้องเกิดเรื่องแน่เขาเลยรีบไปเลย
โอ้เราอุตส่าห์จะซ่อมรถแล้วก็เปลี่ยนสีให้สักหน่อยงั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันพี่ฝนมีความคิดดีๆแล้วอ่ะ
นั่นไงคิดจะทำอะไรอีกแล้วซาซิเนีย
เดี๋ยวพี่ฝนจะทำที่กั้นรถเอาไว้ไม่ให้เขาไปไหนก็แล้วกันนะ
พี่ฝน
ฮะ
อันนั้นไม่เรียกที่กั้นแล้ว
เรียกว่าอะไร
มันเป็นกำแพงซะแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่กำแพงสักหน่อยอันนี้เป็นกระจก
รู้แล้วโอ้โห
นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวพอเขาขับมาถึงใช่ไหมนี่นี่นี่คันนี้มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอคันนี้ก่อน
เอาคันนั้นก่อนเหรอ
ใช่แล้วลุงไม่รู้ค่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีรถให้กลายเป็นรถคันใหม่ให้ก็แล้วกันนะคะ
ฉันใช้แบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว
เอาหน้าลุงไม่รู้ขอยืมหน่อยแป๊บเดียววันเดียวก็แล้วกันนะ
วันหนึ่งเลยเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะมีเสียงใครขับรถมา
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
นั่นเจที่ขายประกันนี่นะ
<laughs> ใช่แล้วเดี๋ยวยืนรอตรงนี้ก็แล้วกันดูซิว่าจะเป็นยังไงมั่งอ่ะ
เขาจะไม่ชนแล้วกระเด็นมาโดนฉันใช่ไหม
ไม่เป็นไรมันเบาๆนี่เห็นหรือเปล่า
เรียบร้อยแล้วพี่ฝน
จอดสนิทเลยอ่ะ เนี่ยเอาไปทำในชีวิตจริงไม่ได้นะ
ทำไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs> อันนี้เป็นเกมอ่ะทุกคนเออพี่คะขอยืมรถไปเปลี่ยนสีให้หน่อยดีกว่าไหมคะ
อ้าวเขาวิ่งหนีไปแล้วพี่ฝน
เอาแย่แล้วพี่คะหยุดก่อน
หยุดก่อนครับ
อย่าเพิ่งไปไหนค่ะใครก็ได้ช่วยฉันทีดูเหมือนว่าเขาจะมาเอารถของฉันไปเปลี่ยนสีนะเธอ
เอาเปลี่ยนก็ดีไม่ใช่เหรอครับเปลี่ยนสีสวยขึ้นนะจะบอกให้
เออเอาเปลี่ยนก็เปลี่ยนฉันยอมให้ก็ได้จ้า
โอ้โหกว่าจะวิ่งตามมาทัน
โอ้ได้แล้วอ่ะรถเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูให้ก็แล้วกันนะคะ
ทำไมทำไมไม่มีใครอุ้มฉันมาเลย
<laughs> นายก็วิ่งเองก็ได้นี่นานายขายาวแล้วไม่ใช่หรอ
ยาวตรงไหนฉันไปถึงคนสุดท้ายทุกทีแล้ววิ่งกลับทำไมเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวฉันจะมาเอารถฝั่งนี้ต่อ
ฝั่งไหนอ่ะ
นี่ไงรถลุงไม่รู้ฝั่งเนี่ย
พี่ฝน
ว่าไงหรอ
แล้วเขาจะมาตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็มาเองอ่ะ
โอ้โหเจ๊ก็ยังวิ่งข้ามถนนอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
นี่พวกเธอสองคนมาเล่นอะไรกันอีกแล้วเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาฉันชักเริ่มเวียนหัวแล้วล่ะ
ผมกำลังจะทำให้รถไม่สามารถชนเจ๊ได้นะครับ
ฮึบมาแล้ว
อุ๊ย
นี่ไง
ได้ได้สองคันเลย
ใช่แล้วเนี่ยเดี๋ยวลุงไม่รู้นะก็จะลงไปยืนรอข้างล่างเอาไปเปลี่ยนสีรถให้ก่อนก็แล้วกันนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉันจะรีบไปส่งของให้อาจารย์มะเหมียวอ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนสีรถให้ก่อนค่ะหลบมาทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุอีกนะคะ
เออหลบก็ได้
ยืนรอตรงนี้นะอย่าไปไหนรู้หรือเปล่า
ไอ้ฝน
<laughs> ว่าไงอ่ะ
บ่อโดดขึ้นรถเขาไปเฉย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้มายังอ่ะ
เหมือนจะมาแล้วนะน่า
เฮ้ยมาแล้วจริงๆด้วย
เห็นมาแต่ไกล
อืมเขาจะจอดหรือเปล่า
ดูท่าทางแล้วจะไม่จอดนะหูเหยียบมาเต็มที่เลย
เฮ้ยคันนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังจะจอดนะ
ดูแล้วเหมือนไม่จอด
นี่ไงนี่ไงเบรกแล้วเบรกแล้ว
จริงเหรอ
นี่ไงอืดโอ้โหแสดงว่าเขามองเห็นกระจกตรงนี้อ่ะเบรกพอดีเลยนะเนี่ย
เออทำอะไรกันนะครับ
คือขอยืมรถไปเปลี่ยนสีแล้วก็เอาไปซ่อมให้กันแล้วกันนะคะ
โอ้เอารถไปเปลี่ยนสีเหรอ
โอ้คันนี้คันใหญ่ชะมัดเลยงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราพาไปทีละคันก็แล้วกันนะฮึบฉึบมาแล้ว
แล้วจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรอ่ะ
สีชมพูไง
แล้วเดี๋ยวก่อนนะ ชมพูทุกคันเลยเหรอ
ใช่แล้วชมพูทุกคันเลยคันที่เราคันที่เราเอามาเมื่อกี้กระจกกั้นอ่ะ
ฮะได้ชมพูหมดเลยเหรอเนี่ย
<laughs> ใช่แล้วจะต้องเปลี่ยนเป็นสีชมพูทั้งหมดเลยอ่ะ
ก็เหมือนกับตอนที่พี่เอกเปลี่ยนเป็นสีช็อกโกแลตไงอะปุ๊กปิ๊ก
เดี๋ยวเอาไปจอดหน้าบ้านก่อน
ฮะเอาไปจอดหน้าบ้านด้วยเหรอ
ใช่แล้วต้องเอาไปจอดหน้าบ้านไปจอดโชว์เขาว่าบ้านเราอ่ะนะมีรถคันสีชมพู
อ๋อ <laughs> นี่ยังชมพูไม่พอเหรอเนี่ย
อืมอือเกือบไปโอ้ยชนรถเราไปนิดนึงแล้วอ่ะ
โอ้โหพี่ฝนเดี๋ยวได้ไปซ่อมรถเพิ่มนะเนี่ย
ไม่ต้องซ่อมแล้วแค่นี้เดี๋ยวก็อืมก็งอกขึ้นมาเองอ่ะ
งอกขึ้นไป
<laughs> เดี๋ยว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 พาคันนี้ไปด้วยโอ้โหคันนี้สีน้ำเงินก็สวยเหมือนกันนะ
<laughs> เออฮะไปเปลี่ยนเป็นสีชมพู
มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊ก
โอ้โหไม่มีใครอุ้มฉันจริงๆด้วย
ไปก่อนก็แล้วกันนะฉันไม่อยากรอนายแล้วอ่ะ
อ้าวแล้วปุ๊กปิ๊กจะวิ่งตามมาทันเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก็ขับไปที่บ้านเองอ่ะ
โถเอ้ย
ฮึบเปลี่ยนเป็นสีชมพูโอ้โหจากน้ำเงินเป็นชมพูสวยขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
เออแปลกๆดีเหมือนกันนะเนี่ย
อืออือหือเดี๋ยวดูนะระหว่างทางปุ๊กปิ๊กกับโบ้จะต้องเดินตามวิ่งตามเรามาแน่นอน
ทันเหรอพี่ฝน
อ้าวไม่มีแฮะ
สงสัยจะติดอยู่ตรงนู้นนะนะ
ติดตรงไหนอ่ะ
นั่นไง
นี่ไง
โอ้ยจะไปไปมามาทำไมฉันเหนื่อย
<laughs> เอาหน้าเอาหน้าปุ๊กปิ๊กแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ได้ครบแล้วอ่ะ
แล้วพี่ฝนจะไปไหนอะนะ
นี่ไงบ้านพี่เอกอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาของพี่เอกไปเปลี่ยนทำไมอะ
เอาก็ของพี่เอกพี่เอกยังเอาของพี่ฝนไปได้เลย
เออคือว่า
มาโบ้มาเร็วเข้า
บ
เฮือบเจิบนี่โบ้กระโดดขึ้นรถมาทันด้วย
แล้วถ้าเราเปลี่ยนอย่างนี้โบ้จะเป็นสีชมพูด้วยไหม
เออใช่เปลี่ยนไหมอ่ะ
ไม่เปลี่ยน
เออไม่เปลี่ยนแฮะ
โอเคโบ้ยังเป็นสีเดิมอยู่เปลี่ยนแต่สีรถนะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนายจะวิ่งวนไปวนมาทำไมเนี่ย
ให้หนีไปอีกแล้วโอ้โห
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดจอดเออโอ้โหเกือบเหยียบเบรกไม่ทันแน่
พี่ฝนระวังชน
ฮึบได้แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะเดี๋ยวพี่ฝนจะไปเอารถของลุงไม่รู้ต่อฮึบฉึบ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยเป็นสีชมพู
สองคนนั้นก็วิ่งตามเราจังเลยนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยู่ไหนกันก็ไม่รู้อ่ะตอนเนี้ย
เอ้ยขับดีๆคันนี้มันชอบปัดไปปัดมา
เออคันนี้ดิฟได้เออเดี๋ยวเออโอ้ขับยากชะมัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโบ้ปุ๊กปิ๊กระวัง
รอฉันด้วยดิ
โอ้โหนี่กระโดดขึ้นรถมาเลยเหรอเนี่ย
เหนื่อยจะตายแล้ว
เดี๋ยวแล้วโบไปไหนอ่ะ
โม่เหรอ
ฮะเนี่ยเอ้าโบกระโดดขึ้นรถมาแล้วอ่ะทุกคน
อ้าว นายมาจากไหนเนี่ยนะโบ
โอ้สุดยอดไปเลย
บูบูบู
โอ้โบกระโดดขึ้นรถนั่งเฉิบเกาะเรียบร้อยเลยย่ะ
เหลืออีกกี่คันเนี่ย
เหลืออีกหลายคันเหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะไปเอารถอันนี้ต่อรถมอเตอร์ไซค์
รถมอไซค์ของใครอ่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ของของพี่เอกอะ
ฮะเอารถมอไซค์ของพี่เอกด้วยเหรอ
ใช่แล้วถ้าไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ของพี่เอกเดี๋ยวก็ไม่เท่หรอก มาเร็วเข้านี่ขึ้นเลยนี่โอ้โหโบกระโดดขึ้นมาเร็วมาก
<laughs> งั้นฉันไม่ต้องตามไปแล้วใช่ไหม
เอาอยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวฉันไปกับโบก่อน
บู
โบโบก่อนดีๆนะ
บู บู
เออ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 โอ้โหเดี๋ยวจะต้องถอยหลังออกไปก่อนฮึบเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู เรียบร้อยแล้ว โบก่อไว้ดีๆนะ
บู
ฮึบฉันจะซิ่งแล้วล่ะโอ้โหโอ้โหปุ๊กปิ๊กนายตามมาทำไมอีกเนี่ย
ฉันวิ่งมาดู
ฮึบพี่เอกเจอกันที่บ้านนะ
รู้แล้วแล้วทำไม ทำไมยังเปลี่ยนไม่ครบอีกกันเนี่ย
<laughs> ยังเปลี่ยนไม่ครบหรอกยังขาดของ ร้านนั้นน่ะที่มีมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ร้านใครอะมีมอเตอร์ไซค์
ร้านของใครกันนะ โบ
บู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 
โบนายจำได้ไหมอ่ะร้านใครมีรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
บู
อ๋อรู้แล้วร้านของลุงซูชิ
บู
โบรออยู่นั่นนะไม่ต้องลงมา พี่เอกเดี๋ยวไปเอารถมอเตอร์ไซค์ร้านลุงชูชิซูชิกันดีกว่า
ฮะร้านคุณลุงขายซูชิเนี่ยนะ
ใช่แล้วใช่แล้วโอ้โหพี่เขาก็ดันเราไปสักไกลเลยอ่ะ
เขารีบวิ่งไง
นี่ไงรถคันนี้เอาไปเปลี่ยนเป็นสีชมพู
โอ้โหขับช้ามากพอๆกับจักรยาน
<laughs> นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถอยก่อนเออจะว่าไปคันนี้เปลี่ยนสีได้หรือเปล่าอ่ะ
เปลี่ยนได้ละมั้งครั้งที่แล้วพี่เอกไม่ได้เอาคันนี้มาเปลี่ยนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังพาไปอึ๊บอึ๊บเปลี่ยนได้ด้วย
โอ้โหสี
โอ้สีสวยอ่ะ
ชมพูมาเชียว
เฮ้ยเดี๋ยวในชีวิตจริงเราอยากได้สีแบบนี้มั่งเอาไปทาสีเพิ่มได้หรือเปล่าอ่ะ
เด่นสะดุดตาเชียวนะเนี่ย
พอสวยมากๆเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวขับรถกลับไปบ้านกันดีกว่านี่งานได้แล้ว
บูบู
โอ้สวยมากเลยทุกคันเป็นสีชมพูแถมบ้านพี่ฝนก็เป็นสีชมพูเฮ้ยเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ครบหรือยังเนี่ย
ครบหรือยังเดี๋ยวขอบินดูก่อน เหมือนขาดอะไรไปบางอย่างเลยอ่ะ
ขาดอะไรอ่ะพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันเหมือนขาดไปจริงๆนะ
หืมมีอะไรขาดไปเหรอโบ บูบูบู
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะโบ
เฮลิคอปเตอร์เหรอ
ฮะ โอ้โหเฮลิคอปเตอร์เออเออใช่จริงด้วยงั้นรออยู่ที่นี่นะเดี๋ยวพี่ฝนไปเอาเฮลิคอปเตอร์มาก่อนน่ะ ตึ๊บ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 
โอ้ ลงดีๆพี่ฝน
นี่เอามาแล้ว โหกว่าจะไปเอามาได้เหนื่อยชะมัดเลยนะเนี่ย
อืมว่าแต่ว่าพี่เอกฟังภาษาโบออกตั้งแต่ตอนไหน
ไม่รู้สิพี่เอกอยู่กับโบ้มานานหรอมั้งก็เลยฟังออกอ่ะ
หรอ
อ้าวปุ๊กปิ๊กนายไปเอาจักรยานมาเปลี่ยนสีแล้วเหรอ
เห็นเขาเปลี่ยนกันฉันก็เลยเปลี่ยนมั่ง
ฮ่าเป็นไงอ่ะบ้านของฉันสีชมพูแล้วก็รถทุกคันของฉันก็เป็นสีชมพูเหมือนกันน่ะ
อ๋อสวยสุดๆไปเลย
สุดยอดไปเลยนะเนี่ย